สาธุหลวงพ่อโอมพญาไฟ ได้กลับวัดสักที
หนังเหนียวนักเหรอมึง กูอยากจะรู้นะ มึงจะทนมีดอาคมของกูได้ไหม
เฮ้ย เฮ้ย มึงเก่งนักเหรอวะไอ้กรด นะโมพุทธายะ
จะอยู่เลยมึง
ไอ้กรด
ลุงกำนัน เป็นยังไงบ้างครับ
ข้าไม่เป็นไร
แก มึงยุ่งอะไรกับพากู นาย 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 หนีก่อนเถอะนายพากู
พี่ทิพย์ ไม่เป็นไรนะพี่ พี่จุน มาได้ยังไงพี่ ก็ฉันรู้ว่าพี่ทิศกับลูกพี่กดอะมาชิงผ้าดิฉันก็เลยแอบตามพวกมันมา ขอบใจมากนะพี่
เฮ้ย หายไปแล้ว ตามไปเอาขึ้นมาสิ
ไม่เป็นอะไรกันใช่ไหม รีบหนีไปฉันต้องไปช่วยพ่อกับพี่สายกา
เดี๋ยว ระวังตัวด้วยนะ ฉันเป็นห่วง เอาลุง
เฮ้ยข้าไม่เอา เอ็งเก็บไว้ป้องกันตัว
ไม่เอาหรอกลุงฉันไม่กล้ายิงใครหรอก
เฮ้ย
ลุงกำนันรีบหนีไปก่อนนะฉันจะตามไปกดมันไป
จะไปทำไมมันอันตราย
ก็เพราะว่าอันตรายนี่แหละลุง ฉันเลยต้องไปช่วยมัน
โอ้ย
ไปพี่ ไปนะลุง
เฮ้ย
มึงจะไปไหน
bugaboo inter